สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ผมคือ Ta Rigger นะครับอ่า วันนี้ก็อยู่กับโปรเจกต์ Halloween Week นะครับผม ผมจะมา cast เกมสไตล์แบบ เอ่อ ผีๆหลอนๆหน่อยนะครับ เอาแบบหลอนๆนะครับ ในสไตล์แบบ ฮาโลวีนนะครับ ช่วงเทศกาลนี้มันเป็นอ่ายังไงเราต้องพูดว่าไง มันเป็น เอ่อ มันก็เป็นอาทิตย์ของวันฮาโลวีนนะครับ วันนี้มันก็ ควรจะมีเกมแบบแนวผีๆออกมาให้ดูหน่อยนะครับผม อันนี้ผมก็เลยจัดให้เลยครับผม อ่านัก cast คนอื่นเขาจะทำหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมจะทำครับผม อ่า ไปเริ่มกันเลยครับ slenderman มีถั่วไหม แน่ครับ ถึงละ อืมต้องค่อยๆเดินไปครับ วิ่งแม่งเลย แล้ววิ่งนี่มันจะเหนื่อยไหมเนี่ย อืม ละเรียบร้อยครับผม โอเค ready to rock แล้วตอนนี้ เราก็ได้มาล่าท้าผีกันครับ ตอนนี้เราจะไปสำรวจสถานที่กันก่อนนะครับผม <laughs> เอาสักคือเลยครับ เดินเอาดีกว่า เก็บแรงไว้วิ่งดีกว่า เสียงวังเวงจังเลย ข้างหลังมีใครอยู่ไหมเนี่ย ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เมื่อกี้ยังบ่ายๆอยู่เลยเนี่ย โอเคครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับผม อ่าใช่หรือเปล่าเนี่ย ทางนี้ไหม โอเคครับ เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม อ่า ต้อง เอ่อ เอ่อ ที่บอก เอ้ย ต้องบอกก่อนนะครับ ที่ว่าเกมถ้าเกิดว่า เข้าไปดูแล้วมันเป็นขนาด จอที่มันเล็กนะครับ ก็ถูกต้องแล้วครับ ผมเล่นจอเล็กนั่นเอง จอแบบไม่ใช่เล็กเฉยๆครับ เล็กสัสๆเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยบ้านคน บ้านคน เจอบ้านคน เฮ้ย มีถั่วไหม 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 เออ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย ทำไมตัวมันเล็กขนาดเนี้ย มีถั่วไหม ฮัลโหล มีถั่วไหม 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 สวัสดีครับ มีถั่วไหม มีถั่วไหม มีถั่วไหมเนี่ย มีถั่วไหมครับ สวัสดีครับ มีถั่วไหม มีถั่วไหมครับผม มีถั่วไหม มีถั่วไหม เอ๊ะ มีถั่วไหม อ่าเหงื่อแตกหมดแล้วครับ มือนี่เหงื่อโชกเลย อิดล็อกเหรอ มีถั่วไหม อ้าวไปปิดประตูทำไมใครปิดประตูเปิด เปิด เอาสิโว้ย มีถั่วไหม ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมแต่เหงื่อแตกเต็มเลยครับตอนนี้ ต้องเปิดประตูให้มันสามารถ support ผ่านได้ทุกประตูนะครับ มีถั่วไหม มีถั่วหรือเปล่า มีถั่วไหม ถั่ว ถั่วอยู่ไหนเนี่ย มีถั่วไหม มีถั่วไหมครับ Flashlight อยู่ไหนวะเนี่ย ใครเห็นไฟฉายบอกด้วยนะเนี่ย เหงื่อแตกหมดแล้วครับผม เฮ้ย มีถั่วไหมวะ มีถั่วไหม ถั่วอยู่ไหน มีถั่วไหมเนี่ย ฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย ผมอยากได้ถั่ว เอาถั่วมากินหิวข้าวไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย เจอแล้วครับ มีถั่วไหม ฮะ มีถั่วหรือเปล่า มีถั่วไหม โอเค pick up a key ครับ มีถั่วไหม ฮะ ผมจะได้กินถั่วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเชี่ย เออ ใครเอาถั่วมาให้ ไม่ ไม่อยากยังไม่ยังไม่แบบแบบ เอ่อ ตกใจเฉยๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีถั่วไหม เชี่ยใครกรีดวะ เออครับ ตอนนี้เหงื่อแตกหมดแล้วนะครับผม ผียังไม่ออกมาเลยก็เหงื่อแตกซะแล้ว เชี่ยเปิดประตูไงวะเนี่ย ใครดึงประตูไว้ จ๊ะเอ๋ มีถั่วไหม ฮะ มีถั่วหรือเปล่า มี มีมีถั่วไหม ผมผมอยากได้ถั่วถั่วเบื่อปิดประตูปิดปิดปิดประตูปิดประตู อ่า นั่นคือทางออกใช่ไหม ตอนนี้เราก็ต้องหากระดาษให้ครบก่อนนะครับ มัน ต้องการอะไรเนี่ย snap book คืออะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ปิดประตูให้ด้วยครับ อุ้ยเองอะไร โอเค เราเจอทางออกแล้วครับผม จะออกไปเอาถั่วกัน มาดิ คนส่งถั่วอยู่ไหน เอาถั่วมาให้กินหน่อยเร็ว อยากกินถั่ว <laughs> ถั่วลิสงอบน้ำผึ้ง มาเลยเอามา นี่จะไม่ออกมาหลอกกันหน่อยแล้วมาเร็ว มาเลย <laughs> ออกมาสิ ปะโถเอ้ย ป๊อตนี่หว่า แน่จริงออกมาเลย โถ <laughs> ผ่านแล้วครับผม mission นี้ก็เลยไม่มีผีออกมาเลยครับผม <laughs> ตกใจซะเปล่า